ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ บ้านหลังนี้ที่ปันยิ้มปันสุขปันใจให้กับคุณเสมอฮั่นแน่ เดี๋ยวนี้มีมุกมาเยอะนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคิวของคุณที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 6 หรือคุณ 6 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับระหว่างวันที่ 20 พฤษภาจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก่อนอื่นนะครับมันเป็นองค์รวมในการพยากรณ์หรือว่าการทำนายเพราะฉะนั้นโปรดใช้พิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลรวมไปถึงนะครับอย่าเชื่อทุกอย่างทุกสิ่งนะครับเพราะนี่คือการพยากรณ์และการทำนายเท่านั้นนะครับเรามาไล่เรียงกันดีกว่าก่อนอื่นนะครับ15 วันก่อนของคุณ 6 นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างก็เรียกได้ว่ามักจะเกิดปัญหากับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงที่อยู่ในบ้านเจ้านายนะครับคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือใครก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่ของคุณ 6 เนี่ยมักจะเข้ามาวุ่นวายเข้ามาทำไอ้นั่นสิทำไอ้นี่สิหรือเรียกได้ว่าตำหนิครับตำหนิเรื่องนั้นตำหนิเรื่องนี้ที่มันไม่พอใจทำให้คุณ 6 นั้นค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนอยกันเอาได้เบื่อกันเลยกันทีเดียวนะครับสำหรับคุณ 6 ทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเข้าไว้เรามาดูดีกว่าครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนอื่นขออนุญาตนะครับ intro มา มาครับมาต่อกันด้วยนะครับการงานของคุณ 6 กันบ้างการงานของคุณ 6 เรียกได้ว่าช่วงนี้เหนื่อยอีกแล้วนะครับปัญหาค่อนข้างเยอะเลยเรียกได้ว่าคุณ 6 นั้นจิตใจตั้งมั่นดีๆตั้งรับดีๆนะครับเพราะปัญหากำลังจะเข้ามาหาคุณ 6 ค่อนข้างจะเยอะเรียกได้ว่าแก้ไม่จบส่งไปโดนตีกลับลักษณะแบบนั้นเกิดข้อผิดพลาดอะไรแล้วลักษณะแบบนั้นจงระวังดีๆอย่าให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรวจทานสม่ำเสมอรู้แบบนี้แล้วเราจะไม่ประมาทนะครับตรวจทานดูดีๆแล้วก็พยายามไม่ให้ใครจับในสิ่งที่เรารับผิดชอบหลักๆเท่านั้นเองนะครับต่อกันด้วยการค้าการขายของพ่อค้าแม่ค้าของคุณ6นะครับในช่วงนี้เนี่ยคุณ6เรียกได้ว่าเหนื่อยเลยนะครับค้าขายเหนื่อยแล้วก็ขายไม่ค่อยได้ออเดอร์ไม่ค่อยปังยอดไม่ค่อยเข้ามันทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยมีปัญหาด้วยซ้ำกับการค้าขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราจะเอามาขายหรือการส่งกลับไปแล้วแล้วมันจะเกิดปัญหานั่นเองนะครับอาจจะโดนตีกลับโดน reject โดนเคลมเอาได้เพราะฉะนั้นดูแลตรวจสอบสินค้าก่อนส่งดีๆช่วงนี้จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยละครับดูแลดีๆนะจ๊ะคุณ6จ๋าต่อกันด้วยนะครับในเรื่องของความรักความรักของคนโสดของคุณ6เนี่ยในช่วงนี้นะครับคุณ6มีโอกาสไปแอบรักนะครับคนที่เขาไม่สนใจสำหรับคนโสดนะครับใครที่ไม่โสดก็ยังมีคู่อยู่ แต่คนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยอาจจะไปแอบชอบแอบหลงรักคนที่เขาไม่สนใจคุณนั่นเอง เรียกได้ว่ามันทำให้เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนั่นเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้าง ความรักกับคนมีคู่ในช่วงนี้นะครับ คุณ6จะมีปัญหาระหว่างกันนะครับ ระวังเรื่องการปะทะคารมเข้าไว้กับคนรักนะครับ หรืออาจจะมีเรื่องกัน หรืออาจจะมีปัญหาน้อยอกน้อยใจระหว่างกัน ใจเย็นๆนะครับ คุณต้องใจเย็นๆ เขาแรงมาเราต้องเบา เขาเป็นไฟเราต้องเป็นน้ำนิ่งเข้าไว้นะครับ แล้วมีสติเยอะๆนะครับ ยุบหนอพองหนอเข้าไว้เนาะ แล้วมันจะผ่านไปได้ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะครับ เรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่า สบายใจกว่าเยอะเลยนะฮะ การเงินช่วงนี้เรียกได้ว่ามีรายจ่าย จะบอกว่าสบายใจก็ไม่ใช่เนาะ เรียกได้ว่ามีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะมากๆ มีรายจ่ายค่อนข้างสูง ด้วยความที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายเรื่องของสิ่งต่างๆ ยังไม่เพียงเท่านั้น คุณ6เกิดความอยากได้อยากมีขึ้นมาอีกแล้วในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่อยากได้อึ๊บไม่เอาไม่เอาประหยัดไว้ดีกว่า อย่าฟุ่มเฟือยนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคต รวมไปถึงนะครับ รายรับมันน้อยมากๆ รายรับมันยังไม่เข้าเลยจ้า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใช้อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ เรามาดูสุขภาพกันต่อนะครับ คุณ6เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความดันด้วยนะ ให้ระวังเรื่องความดันดีๆนะครับ การงงหัว การปวดหัวในสิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิดมีอาการเวียนศีรษะอย่าอาบน้ำนะครับ อันตรายที่สุด พักก่อน ใจเย็นก่อน พักก่อนนะครับ เนื่องจากว่าที่ต้องเตือนกันแบบนี้ เนื่องจากว่าคุณ6มักจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียดนะครับทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอเรื่องหน่อย เวลาหงุดหงิดเลือดลมมันสูบฉีดขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆจะดีกว่าครับ รวมไปถึงในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะครับ เรื่องของไตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับระบบการขับถ่าย ไม่ว่าถ่ายหนักถ่ายเบาดูแลดีๆนะครับ เกี่ยวกับไซนัสนะครับ เกี่ยวกับภูมิแพ้หูคอจมูกต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับบางท่าน กระเพาะลำไส้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ รวมไปถึงเฉพาะบางท่านจริงๆนะ หัวใจเส้นเลือดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับปาก เนื่องจากว่ามันจะมีแค่เป็นช่วงนี้เท่านั้นเอง เรามาดูสรุปกันดีกว่าครับคุณ6 ฟังอะไรที่มันเหนื่อยมาเยอะและสรุปสั้นๆง่ายๆกันดีกว่าครับว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ เรียกได้ว่าปัญหารอบด้านรอบทาง กลับมาบ้านก็เหนื่อย ไปทำงานก็เหนื่อย เบื่อเซ็งเครียดอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คุณ6นะครับดูแลตัวเองดีๆ ดูแลจิตใจดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีเคล็ดลับเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมของคุณ6เนี่ยเราก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับทำสังฆทาน อาหารข้าวหวาน แล้วก็บวกน้ำเข้าไปด้วย หรือจะออกโรงทานก็ได้ รวมไปถึงการเป็นจิตอาสาในการไปช่วยเขา อย่างนี้ก็จะทำให้คุณ6นั้นผ่านวิกฤตไปได้ รวมไปถึงการทำความสะอาดห้องน้ำวัด ห้องน้ำมูลนิธิอะไรที่เขารับให้เราไปทำความสะอาดได้จะดีมากๆครับ และก็มาถึงในเรื่องของฮวงจุ้ยเรามาพูดกันถึงเรื่องสีของผ้าปูที่นอนนะครับ ในช่วงนี้นะครับผ้าปูที่นอนสำหรับคุณ6ที่เหมาะสมที่สุดมีอยู่2สีนะครับ ก็คือสีขาวหรือสีเทา ย้ำนะครับสีขาวหรือสีเทา การนอนแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้สีเนี่ยมันส่งเสริมให้กับคุณในช่วงนี้มีพลังในการต่อสู้จิตใจเหนื่อยหน่ายมาขนาดไหนพอนอนแล้วตื่นขึ้นมามันจะรู้สึกอิ่มจากการนอนมันจะได้มีไฟในการลุกต่อสู้นั่นเองนะครับและสุดท้ายท้ายสุดนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาในปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์4ปีต่อไปนี้นะครับให้ระวังมากๆได้แก่ปีกุลปีขานปีวอกปีมะเสงนะครับปีกุลปีขานปีวอกปีมะเสงย้ำกันอีกทีนะครับเพราะว่าทั้ง4ปีนี้อาจจะเจอหนักๆทั้งสัปดาห์นี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งปีนะเฉพาะสัปดาห์นี้เท่านั้นให้ระวังดีๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณ6ค่อนข้างจะดูดีกว่าคุณ6ทั่วๆไปนะครับก็คือปีระกากับปีฉลูจะดีกว่าเพื่อนเลยเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะครับอย่าเชื่อทุกอย่างคิดดีทำดีได้ดีแน่นอนดูดวงโหราปัณยิ้มเชื่อแบบนั้นนะครับถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe กดอะไรก็ได้กดไปเลยกดกระดิ่งกรุงกริ้งกรุงกริ้งกดให้หมดกดทุกสิ่งทุกอย่างแต่กดครั้งเดียวนะเพราะถ้ากด2ครั้งมันคือไม่ไลค์และ unlike ไปเรียบร้อย <laughs> นะครับฝากด้วยนะครับติดตามกับเพจตัวน้อยๆดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆใช่หรือไม่มั่วหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับทุกคำคอมเมนต์นะครับติชมอย่างสุภาพเรายินดีรับฟังเสมอนะครับหากมีอะไรจะปรึกษาก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะตอบให้นะจ๊ะถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กด love อย่าลืมนะครับแล้วฝากกับเพจตัวน้อยๆไว้ด้วยขอบคุณที่ติดตามชมจนมาถึงขนาดนี้ขอให้ทุกท่าน happy มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัณยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ